กรุงไทยยกเลิกให้กดยินยอมบนแอปเป๋าตังแล้ว ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการเปิดเผยข้อมูลบนแอปเป๋าตังกันนะคะ วันที่ 8 มิถุนายน 2564 ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าธนาคารกรุงไทยแจ้งว่าจากกรณีที่ธนาคารได้อัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนี้นะคะ โดยกำหนดให้ผู้ใช้งานเลือกให้ความยินยอมเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อใช้ในการแจ้งข้อมูลข่าวสารผลิตภัณฑ์และบริการของธนาคารนะคะ กลุ่มธุรกิจการเงินและพันธมิตรต่างๆนะคะ ซึ่งทางธนาคารจะได้นำข้อมูลเหล่านี้นะคะ ไปใช้ในการวิเคราะห์พัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานในแอปเป๋าตังค่ะ และเพื่อใช้ในการตรวจสอบยืนยันตัวตนในการเข้าร่วมโครงการของภาครัฐต่างๆนะคะ พบว่าผู้ใช้งานบนแอปเป๋าตังนะคะ มีความกังวลใจเกี่ยวกับระบบและรูปแบบการให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลนะคะ ทั้งนี้เพื่อความสบายใจของผู้ใช้งานและก็เพื่อความโปร่งใสนะคะ ดังนั้นทางธนาคารกรุงไทยจึงได้ทำการยกเลิกระบบการให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลทั้ง 3 ส่วนออกจากแอปเป๋าตังแล้วนะคะ ส่วนผู้ใช้งานที่ได้กดให้ความยินยอมไปแล้วนะคะ ระบบจะทำการยกเลิกให้โดยอัตโนมัติตั้งแต่คืนวันที่ 7 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ธนาคารจะเร่งพัฒนาปรับปรุงและรูปแบบการให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลสำหรับผู้ที่ใช้งานนะคะ และก็สำหรับผู้ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการของรัฐนะคะ เพื่อตรวจสอบยืนยันตัวตนว่ามีสิทธิตามเกณฑ์ของโครงการภาครัฐนั้นจริงหรือเปล่านะคะ เพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์และก็การทุจริตในโครงการนั้นด้วยนะคะ ควบคู่กับการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานตามวัตถุประสงค์ต่างๆ และก็การเชื่อมโยงที่จำเป็นของแต่ละโครงการด้วยนะคะ โดยธนาคารกรุงไทยยึดหลักความโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้และทุกภาคส่วนสามารถเข้าถึงได้อย่างทั่วถึงนะคะ พร้อมกับปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองส่วนบุคคล แม้ว่าจะมีการเลื่อนบังคับใช้กฎหมายออกไปก็ตามนะคะ ธนาคารเขาจะให้ความเคารพในสิทธิส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัดค่ะ